ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะก้องจะพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่สวรรค์แห่งแดนใต้ภูเก็ตค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาตามก้องไปเที่ยวแบบ อินไซด์ วิถีประมงพื้นบ้านกับชาวเลป่าตองและการเที่ยวปางช้างในรูปแบบที่คุณทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยพร้อมปิดท้ายด้วยการไปสัมผัสอาหารใต้รสดั้งเดิมที่อยู่คู่เมืองภูเก็ตค่ะ คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะเช้าตรู่วันเสาร์นะคะกับก้องเหมือนเดิมนะคะตามก้องไปเจอนี่ค่ะวันนี้นะคะก้องมาที่ภูเก็ตหาดป่าตองนะคะก้องมาอยู่ที่สะพานโครอนตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะสะพานโครอนนะคะซึ่งเรียกว่ายังมีวิถีชีวิตนะคะที่เรียกว่าน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยทุกเช้าพวกเขาต้องออกไปหาปลาตั้งแต่ตีสี่ค่ะเรียกว่าจะมาเจอชุมชนนี้ก็ได้ปลาสดๆด้วยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะอ่ะเจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะคนนี้คือบางไหวสวัสดีครับบางไหวค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บางไหวนะคะคือ
ผมเป็นประธานประมงท้องถิ่นคลองปากบางครับและเป็นนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมเมืองป่าตองครับ
อ่า นี่สองตำแหน่งเลยนะคะบอกก่อนว่าอยากถามนิดนึงก่อนอื่นเลย
ครับ
ตอนนี้ป่าตองเจริญมากเลย
ครับผม
นะคะพวกสิ่งแวดล้อมเป็นไงบ้างป่าอันนี้ก่อนเลย
ก็ เนื่องด้วยเมืองที่ในการท่องเที่ยวสิ่งสำคัญของเราที่เรามุ่งเน้นในการดูแลจัดการบริหารคือ
อืม
ด้านสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์และมั่นคงยั่งยืนครับผม
อืมลุงบางไหวก็ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยแต่สิ่งแวดล้อมเนี่ยคือถึงแม้จะมีว่าเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ปุ๊บแต่สิ่งแวดล้อมก็ต้องเหมือนเดิมด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
อันนั้นคืออะไรบางไหวนี่คือ
อันนี้เป็นชุมชนองค์กรประมงท้องถิ่นของเราครับ
โอ้มีกี่ครัวเรือนคะ
ก็ทั้งหมดสิบหกครัวเรือนครับมีสมาชิกประมงพื้นบ้านทั้งหมดสามสิบสาม
มาเราไปต่อดีกว่าอยากไปดูหน่อยว่าตรงไหนที่เขามาหาปลากันเนี่ย
ครับผม
บางไหวหาปลาตั้งแต่กี่โมง
ก็เราออกตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับ แล้วก็เราจะออกเป็นสองช่วงช่วงห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็ช่วงหัวเช้าอีกรอบหนึ่งเราก็จะออกตั้งแต่ตีสี่ครึ่งกลับมาก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าหรือประมาณแปดโมง
โอ้ อ่ะบางไหวเราข้ามไปฝั่งนั้นดีไหม
ได้เลยครับครับระวังรถหลังนะครับ
ค่ะไปเดี๋ยวเรารถ ลงรถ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 
ครับ
บางไหวแล้วทำไมต้องทำไมต้องรอดูคลื่นลมด้วยเหรอเรารู้เลยเหรอว่าคลื่นลมสงบไม่สงบอยู่ในทะเลเนี่ย
ครับ ครับผมเราได้เรียนรู้ไปกับธรรมชาติครับเราถ้าเป็นชาวประมงจริงๆเราก็กลับเข้าฝั่งครับ
ถ้าไม่สงบนี่เราก็ต้องกลับเข้ามาในฝั่ง เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงรุนแรงบ้างไหม
ก็เจอครับ ไม่ข้ามขยะทุกชิ้นครับไม่ข้ามขยะนะ
อ่านี่ชอบเลยนี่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 
ครับ
มาถึงอันนี้ค่ะ อันนี้คือที่มาขายตอนเช้าๆเลย
ครับ อันนี้ ครับผมอันนี้ก็เป็นสมาชิกองค์กรของเราครับที่
โอ้โห
ทำเครื่องมือครับ
นี่คือปลาสดๆขึ้นจากเรือเลยเหรอ
ครับผมนะครับใหญ่วันนี้ก็มีครับ
และนี่และนี่นี่นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เป็นปลาเก๋าส้มครับนี่ครับ
อันนี้อูตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ครับ อันนี้เก๋าส้มครับ
โอ้โห คุณผู้ชมดู
ครับ
บึ้มมาก อันนี้ชื่ออะไรนะคุณพี่อะไรนะ
ป้าป้าป้าศรีครับพรศรีเกิดสุขครับ
ป้าศรีป้าศรีขายมากี่ปีแล้ว หกสิบเก้าปีแล้ว
ยังสาวยังสาวครับ เป็นสวอยู่
ยังสาวแข็งแรงนะป้าศรีมีความสุขนะ
เป็นสว
อ่ะไปต่อไปต่อ
ครับผม
อ่ามาต่ออันนี้ค่ะอันนี้พี่อะไรคะ
อันนี้น้องอายครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ
ในชุมชนนะครับ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาปักดาบครับดาบเงิน
โอ้โห อันไหนคมตรงไหนคม
ฟันมันครับฟันครับ
อ๋อฟันคมมากเหรอ
เปรียบเสมือนนะไอ้ปลากายน้ำจืดเลย
อืม
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำลูกชิ้นทำ
ทำลูกชิ้นปลาอะไรพวกนี้ครับ
นี่ชื่อปลาเลยนะ
ปักดาบเงินครับ
ปลาดาบเงินนะคะ อันนี้นะคะ
อ่า
โอ้โห
ดาบ
แล้วเนี่ย
ปลามงอ่ำปีครับ
ไม่เหมือนเหมือนปลาทูไหม ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนครับ ครับผม
โอ้นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้ก็กระพงแดง
อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ
สโลแกนคือเรือเล็กจับปลาใหญ่เรือใหญ่จับปลาเล็ก
นี่สโลแกนคือเรือเล็กจับปลาใหญ่เรือใหญ่จับปลาเล็กอันนี้โลสามร้อย
เรือใหญ่จับปลาเล็ก ครับผม
สดสดเมื่อเช้าเลย
ครับผม
สดสดเนาะ
นี่อันนี้
เก๋าเพิงหรือเก๋าแดง
อันนี้ special เลย original ของอันดามันเนื้อนิ่มนุ่ม
โอ้โห คุณผู้ชม นี่คือปลาหัวเสี้ยม
ครับอันนี้คือเมนูเด็ดคือแกงส้ม
โอ้เหรอโอ้โห
ครับส่วนมากก็นิยมก็เป็นช่วงหัวกับราวท้องครับที่เขาเขาชาวบ้านเขา
บางหมายอยากรู้เลยเวลากินเนี่ย ดูยังไงให้ปลามันดูสด
อ๋อดูดูที่ลูกตาครับลูกตาเขาจะใสแล้วก็ความเป็นเมือกของเขา
อะไรสตอมาทำไมเนี่ย
อันนี้มาให้จากแดนใต้ครับ
โอ้ตาย
ของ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 พี่ก้องเลยอ่ะของพี่ก้องเลย
อ่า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 
ของฝากจากแดนใต้ของ
นี่ ของฝากจากแดงใต้นะคะ
ครับ
สตอค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่ก้องครับ
อร่อยสุดๆนะคะ สตอค่ะ
ครับ
น่ารักมาก อันนี้ขอบคุณมากค่ะนี่ได้สตอ
ครับผม
บางไหวฝากหน่อยเลย
ก็สวัสดีครับก็ผมฝากตลาดปลายามเช้าที่ป่าตองด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองป่าตองนะครับ
อย่าลืมนะคะ แวะกันมานะคะ บอกก่อนว่าของดีมากๆเลย เช้าตรู่แบบนี้มา มาได้กี่โมงตีห้าได้เลย
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงครับ
ผมโมงเที่ยงมาได้เลย แล้วบอกว่าของดีแน่มาหาบางไหวค่ะ
ครับก็
ประธานชุมชนองค์กร
ประมงท้องถิ่นป่าตองครับ
นี่และเป็นคนรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม ครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตครับผม
นี่ขอบพระคุณบางไหวมากๆเลย
ครับผมครับ
ขอให้แข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ครับขอบคุณพี่ก้องครับดูแลสุขภาพเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะ ของชุมชน เซ็นทรัลเวิลด์เชิญเที่ยวงานนะคะ โครงการหลวง ห้าสิบห้า ภายใต้แนวคิด Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่น คุณความรักจากแผ่นดิน ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึง สิบสาม สิงหาคมนะคะ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โดยในงานนี้นะคะ ได้นำผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวง ส่งตรงมาจากยอดดอยกว่า หนึ่งพัน รายการให้ประชาชนได้เลือกซื้อ ภายในงานนะคะ มีไฮไลท์แต่ละโซน เช่น รวมผลผลิตไฮไลท์ผักผลไม้ผลิตภัณฑ์มูลนิธิโครงการหลวง เป็นผลผลิตที่สื่อถึงความรักที่พระราชทานแก่ประสบนิกรเชิญชมนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษา ทศมมหาราชา พระมหากรุณาหลั่งไหลสู่แผ่นดิน รับประทานอาหารปรุงสุกพร้อมทานจากครัวโครงการหลวง มีเวทีกิจกรรมให้ชมฟรี และร่วมสัมผัสประสบการณ์สุด exclusive กับเมนู fine dining โดยเชฟซีตรองมาสเตอร์เชฟประเทศไทย มาสัมผัสทุกไออุ่น คุณความรักจากแผ่นดินได้ที่งาน โครงการหลวง ห้าสิบห้า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ทั่วพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ก็ต้องมากัน ปกติเขาจะไปเลี้ยงช้างอาบน้ำช้างใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เรามีอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าก็ว่ามันประทับใจกว่าแล้วก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ นั่นคือเรามาที่ภูเก็ตนะคะ Elephant Sanctuary สวัสดีค่ะ
Sanctuary ใช่ครับ สวัสดีครับผม
พี่อะไรคะ
อ่าหนุ่มฮะ
พี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มที่เนี่ยคือที่ไหนของภูเก็ต Elephant เนี่ย
อ่าสถานที่ตั้งอยู่ตำบลปากพอกนะฮะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
สถานที่เนี่ยเป็นสถานที่
ถ้าจะเรียกก็เป็นเหมือนศูนย์บริบาลช้าง คือเราเอาช้างเจ็บป่วยช้างอายุมากแล้วเกษียณแล้วเอามาดูแล
อืม อืม แล้วต้องเป็นยังไงล่ะขับรถขับรถขึ้นไปได้ไหม
ได้ฮะ แต่ว่าเรามีรถปิกอัพไว้ transfer ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อ๋อเราต้องมารถคันนี้เพื่อที่จะได้
ใช่ครับ
transfer ไปไปกันดีกว่าค่ะไป
ใช่ครับ โอเคครับ
มาตรงนี้ปุ๊บพี่หนุ่มทำอะไรก่อนอันนี้
อ่าก็ต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เพราะว่ามีกิจกรรมอยู่สองแบบ
ใช่ก็เราก็จะต้องเดินเข้าไปหาช้าง
แบบแรกคือเดินข้างล่างหาช้าง
ใช่
แบบที่สองคือเดินอยู่บนด้านบน
บนด้านบนสะพานเป็นเราเรียกว่าเป็นสะพาน canopy
จริงๆมาอย่างนี้เดินไหนเดียวกันข้างล่างดีกว่าหรือ canopy ดีกว่า
ข้างล่างจะได้ใกล้ชิดช้างมากกว่า จริงๆ half day เนี่ยเราเดินทั้งสองสองสองแบบเลย
อ๋อเขาได้สองแบบเลย
ได้สองแบบเลยอ่าเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ชื่อน้องมะลิ
อ่ะไป น้องมะลิผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ดุไหมดุไหม
อ่าไม่ดุแล้วฮะ เพราะว่า background ของช้างแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ทีนี้พอมาเนี่ย เราก็ใช้เวลานิดนึงเพื่อเหมือนทำให้เขาสงบลง
แล้วเขารักความเหมือนที่เหมือนกับสุนัขรักเจ้าของไหม
ใช่อันนี้ก็อยู่ที่ พฤติกรรมของควานด้วย ทางซ้ายมือนี่ชื่อทองกวาว
แต่ละตัวเจอปัญหาอะไรมาบ้างพี่
ตัวแวนด้าเนี่ยเป็นช้างอายุน้อยที่สุดละในในปางก็คือ สี่สิบปี
ตัวขวามือนี้
ตัวขวามือนะฮะ
เขาโดนอะไรมาบ้างตาบอดข้างหนึ่งทำไมอ่ะเหรอ
ตาบอด ตาบอด เขาโดนช้างตัวผู้ทำร้ายตอนที่เจ้าของเอาไปทำรากไม้ ทองกวาวนี่เราซื้อมาจากกระบี่ ตอนที่มาเจอกันเนี่ยเราแยกคอก ทีนี้กลางคืนเขาร้องควานก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อ
มันมีอยู่คืนหนึ่งที่จำเป็นต้องสับคอก ก็เลยเอาสองตัวเนี้ยไปอยู่ใกล้กัน หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงร้องเราก็เลย้รู้ว่าอ๋อมันจะหากันจริงๆพอเราเข้าไปใกล้กว่านี้เขาจะสงสัยก็จะระวังภัยให้อีกอีกเชือกหนึ่งใช่
โอ อีกตัวหนึ่งอืมอีกตัวหนึ่งนะคะพี่หนุ่มขาชื่อฟ้ามุ้ยนะคะ
ปามุย
อันนี้อายุสี่สิบ
ห้า
สี่สิบห้าอันนี้เป็นอะไรฮะ
ตาเป็นต้อ
ที่นี่ก็ดูแลอภิบาลอยู่นะคะเราแตะเขาได้ไหม ไม่ควร
จริงๆแตะได้แต่ว่า โดยพฤติกรรมเนี่ยเราไม่เราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวแตะเพราะว่าช้างจะจะจำว่าสมมติพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาจะเดินเข้าหานักท่องเที่ยว
อืม อืม
เข้าใจว่ามีอาหารหรืออะไรพวกนี้ทีนี้
นี่คือก็ดมกลิ่น
ใช่เขาดมกลิ่น
ดมกลิ่น
พอช้างตาบอดเขาจะใช้วิธีการจดจำ
นี่ดมกลิ่น บ๊ายบาย
จะให้อาหารไหม
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
โอเค
ใส่ไว้ในงวง ใกล้ๆนิดนึง
อืมสีนวล
อันนี้เป็น เป็นแค่น้ำจิ้มนะเป็นเหมือนกับว่าเป็นขนมหวานอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
พอแล้วสีนวลพอแล้วเดี๋ยวเบาหวานกินอ่ะอีกสุดท้ายแล้วนะลูกเดี๋ยวเบาหวานกินนะสีนวลรู้เปล่า สีนวลพอแล้วนะครับหมดแล้วนะ
เอาอันนี้ให้ไป
บ๊ายบายนะไปแล้วนะไปแล้วนะนี่นะอันนี้คือเราอยู่บริเวณของ canopy ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นทางเดิน
ถ้าฝนตกก็จะมีร่มอย่างนี้ให้
ใช่
ใช่ไหมเพื่อป้องกัน canopy ในความยาวจริงกี่กิโลคะเนี่ย
จริงๆรอบบริเวณทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตรจริงๆมันจะมีเฟสต่อไปด้านด้านในอีกแต่ว่า
อ๋อ
ช่วงโควิดเราก็
หยุด
หยุด
โอ้หลังจากที่เราได้เดินชมนะคะที่ภูเก็ต Elephant
Sanctuary
Sanctuary แล้วนะคะพี่ฝากนิดนึงเลยเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะพี่หนุ่ม
ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า เก้าครับ
แวะมากันได้เลยนะคะอยู่ที่ภูเก็ตนะคะที่หาดอะไรคะ
ใช่ครับ ที่ตำบลป่าคอกอำเภอถลางฮะ
นะคะมาได้เลยนะคะบอกว่านี่ธรรมชาติมากฝนตกมีหมอกมีเหมือกครบหมดคุณดูสิคะนี่คือธรรมชาติจริงๆไปหิวแล้วพี่หนุ่มหนูขออนุญาตลาพี่หนุ่มเนาะหนูขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะที่ร้านตู้กับข้าวนะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ <laughs> ได้ครับผมแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอ๊
เปิดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับงานอะไรคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ
วันนี้เท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคม
ที่ไหนคะ
ชั้นหนึ่งสิคะเซ็นทรัลอะไรคะ
เวสเกตค่ะมาเลยค่ะกว่าหนึ่งร้อยร้านกว่าพันเมนูนะคะอยากรู้วันนี้มีอาหารอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
เก๋ ราคาจับต้องได้ทุกร้านค่ะ
อลังการมากกับร้านนี้ขาหมูนครปฐมสวัสดีค่ะ
กลิ่นหอมไปถึงนู่นเลยค่ะแปดบล็อกสิบบล็อก
เคี่ยวกี่ชั่วโมงกี่วัน
ปกติแล้วหกถึงแปดชั่วโมง
โอ้โหของชอบพี่ฉันเลยค่ะ
จะบอกว่าร้านนี้ชูดนะคะต้องชูดกลับไปบ้านเลยค่ะ
เออถ้าเป็นจานจานเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทครับไม่เจ็ดสิบบาท
โอ้ยเจ็ดสิบบาทน่าชูดอ่ะ
เอ่อขาหมูสับเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ้าวขาหมูสับคากิ
ได้ค่ะผมทำคากิเนี่ยคากิเราจะเป็นขายแบบลูกค้า
เออ
จะเป็นชุดละสองร้อยห้าสิบครับ
โอ้โหบอกก่อนว่าของเขาอร่อยมากเลยไส้ไส้ไส้
ถ้าไส้เนี่ยถ้าขายเป็นขีดก็จะมีราคาที่แปดสิบบาท
เอาไหมพี่ชุดหนึ่งสองร้อยบาทพี่จะกินเองให้มันอิ่มไปเลยครับวันนี้ ขอบคุณนะคะเฮี
ก้องซื้อให้บ้างสิซื้อให้บ้าง
ย เป็นอะไรอ่ะ
จะกินอันเนี้ย
อย่ากินเลยอ้วนถ้าจะกินน้ำส้มต้องน้ำส้มร้านนี้ค่ะคุณท็อปขาคุณนุก Orange Juice ค่ะของเขาดีมากๆคุณท็อปและไม่ผสมน้ำตาลด้วยนะคะแบบเล็กนี่นะคุณท็อปสามขวดร้อยแบบนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบบาท
ซื้อหนึ่งแถมขวดเล็กหนึ่งและแบบนี้ค่ะถ้าเกิดซื้อหกแถมหนึ่งค่ะคุณท็อป
ทำยังไงจะได้แก้วนี้ฮะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ที่บ้านเลยเก๋มากแล้วไม่ใช่แค่นี้คุณท็อปเขามีแบบเป็นแบบนี้ด้วยค่ะ
เก๋มากอะไว้กินน้ำส้มนี่
frozen ด้วยค่ะคุณท็อปแวะมาเลยนะคะน้ำส้มร้านนี้คุณนุก Orange Juice ค่ะ
เลิศเด็ด อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะกว่าหนึ่งร้อยร้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่เจ็ดวันนะคะวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคมนะคะชั้นหนึ่งค่ะบอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
หลังจากเดินจนเหนื่อยค่ะ
ครับ
แวะมากินร้านนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่กิมครับ
สวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปอาหารช้างมา
โอ้โหเหรอฮะแล้ว
โอ้
ช้างภูเก็ตตัวใหญ่ไหมฮะ
มากยังไม่เจอไซส์ช้างช้างเลยค่ะ
<laughs> เอาครับ
<laughs> เปิดมาเก้าปี
เก้าปีแล้วครับน้องก้อง
มิชลินกี่ปี
มิชลินเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีคุณผู้ชมไม่มาไม่ได้เพราะร้านนี้คือ must eat
must eat must come ครับ
must try ด้วยต้อง ลองด้วย
must try ด้วย try ด้วยใช่
คือต้องมาเลยร้านที่ไหนคะพี่คิม
ร้านอยู่ตู้กับข้าวนะครับอยู่ถนนพังงานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอ่าศาลเจ้าแสงธรรม
พี่คิม
ครับผม
อาหารพี่คิมนี่นะมีคนก็บอกว่าอร่อยมากอร่อยมากเลย
ครับผม
น้องต้องมาชิมหน่อย
ใช่ได้เลย
ว่ามีอะไรให้น้องชิมบ้าง
วันนี้จะเริ่มจากแกงพริกปลาทรายแกงพริกตัวนี้เราตำเครื่องแกงเอง
หนูชิมน้ำก่อนนะ
ใช่ มันมันแซ่บนะมันจะแจ่ม
อืม มันอร่อย
เดี๋ยวจะบอกว่าแกงพริกที่ร้านเราอร่อยจริงๆเพราะเราตำเครื่องแกงเอง
แล้วมันแปลกมาก
อืม
ไม่เคยกินนี่ครั้งแรกในชีวิต
อืมอืม
อร่อยต่อครับพี่คิม
น้ำชุบหยำก็คือน้ำชุบกุ้งสดนะครับคือเราเอาเผากะปิแล้วก็เอาน้ำต้มกุ้งก่อนแล้วก็เอาน้ำต้มกุ้งเนี่ยมาขยำกับกะปิมันอร่อยมันจะมีความ
อืม อืม
ความเป็นมะนาวความสดชื่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ดี
นะ
ไลท์อิด
ใช่ อืม
ต่อค่ะ
ต่ออันนี้เดี๋ยวพี่พี่ตักให้อ่ะเดี๋ยวพี่ตักอันนี้คือแกงเลียงมาภูเก็ตมาใต้ต้องทานแกงเลียงนะครับ
อ่ะ อ๋อ แกงอย่างนี้ต้องกินที่น้ำน้ำก่อน
ใช่ต้องชิมน้ำ
น้ำก่อน น้ำสำคัญเออ
น้ำต้องมาก่อนถ้าเป็นแกงนะครับอ่าลองดู
เรียงต้องลองน้ำเลยสดได้สบาย
ใช่ไหมอ่าเพราะว่า
สดสบายสบายแล้วก็ไม่เผ็ดไม่มีอะไรเลยคือรสชาตินี้กลมกล่อม
ใช่
แต่น้องอ่ะน้องชอบอันนี้มาก
นะ อันไหนครับแกงพริกเออพี่ส่วนตัวพี่ก็ชอบนะบางคนเขาบอกไม่เอาน้ำเยอะแล้วก็บางทีกระดูกหมูหรือว่ากระดูกหมูอ่อนอะไรเงี้ยครับสั่งได้หมดนะครับเรามีเรามีเมนู
แกงพริกเนี่ย ทั้งเจ็ดเมนูนี้บอกก่อนนะคะว่าต้องกินนะคะ
ครับ ครับ
เปิดกี่โมงกี่โมงพี่เกม
ร้านตู้กับข้าวนะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็เรา last order เนี่ยสองทุ่มครึ่ง
อืม
เราปิดร้านประมาณสี่ทุ่มเพราะฉะนั้นนั่งยาวๆได้แต่ว่ามาสั่งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเราไม่มีวันปิด
อืม ถ้ามาจองที่เบอร์อะไรพี่
โทรมาที่ ศูนย์ เจ็ด หก หก ศูนย์ แปด ปด แปด แปด หรือเข้าไปที่ของของเว็บไซต์ของตู้กับข้าวได้เลย
เว็บเว็บไซต์ อย่าลืมแวะมานะคะ ถ้ามาภูเก็ตแห่งแรกที่ต้องเช็คอินคือที่นี่ตู้กับข้าว
ครับผมครับผมครับ
มาได้เลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะมีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันใช่
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่บอกไปแล้วนะคะ
ครับ ศูนย์ เจ็ด หก หก ศูนย์ แปด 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 ครับ
พี่หนูว่าอิ่มของคาวแล้ว
อ่า ครับผม
หนูต้องไปต่อของหวาน ร้านไหนแนะนำหนูบ้าง
ถ้าร้านขึ้นมาในหัวณตอนนี้น่าจะมีเฉียนเฉียน
เดินไปได้ไหม
เดินได้ประมาณสักสิบเก้าครับ
อ้าว โอเคสิบเก้าใช่ไหม
สิบนับไปเลยสิบเก้า
เดี๋ยวเดินตามสิบเก้าชิ้นไปเลยค่ะ
อ่าอ่า
เขาบอกว่าสิบเก้าถึงนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ เถียนเถียนนะคะอ่ะไปไปชิมกันดีกว่าค่ะไป โอ้นี่ไงมาถึงแล้วค่ะบรรยากาศร้านเถียนเถียนนะคะโทษนะคะเขาบอกว่าเจ้าของร้านร้านเถียนเถียนเนี่ยหน้าตาธรรมดาธรรมดาพี่รู้จักเขาไหมคะ
รู้จักครับผมเองครับ
พี่เจ้าของร้านเถียนเถียนเหรอคะโอ้โหคุณผู้ชมคะหน้าตาไม่ธรรมดานะคะเนี่ยหล่อเลยชื่อพี่อะไรคะ
ใช่ครับ พี่กบครับ
พี่กบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านเถียนเถียนนะเขาบอกว่าเป็นร้านขนมอันดับหนึ่งของภูเก็ต
อย่าเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยแบบทำดีที่สุดแล้วกันในภูเก็ต
ที่นี่เปิดกี่ปีแล้วคะ
เปิดมาสองปีครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตชิมหน่อยเอาของเด็ดๆไม่ต้องชิมสักสามอย่างแหม หล่อเลยนะคะเห็นแล้วก็เคลิ้มแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ยยังหล่ออยู่เลยค่ะโอ้ยน่ากินมาก
โอ้ย โอ้ย
ไปถึงเทียนเทียนแค่ขนม
อ๋ออ๋ออ๋อได้ครับ
พี่กบวันนี้แนะนำให้เขากินเนี่ย
มาภูเก็ตก็ต้องทานโอเอ๋วครับใช่ครับ
โอ้ยคือมันเหมือนกับน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสครับแล้วก็มีวุ้นครับวุ้นที่ทำจากอ่าเม็ดมะเดื่อ
อ๋อ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะชื่อ
โอเอ๋ว original ครับ
เราก็เลือกเป็นแตงโมกล้วยหอม
ใช่ครับปกติ original จะเสิร์ฟกับอ่าถั่วแดงแล้วก็แตงโมครับแต่ของเราก็คือทำให้มันดูพรีเมียมขึ้นมาเราเอาอ่าแตงโมแบบหั่นใช้ถั่วแดงญี่ปุ่นแล้วก็กล้วยครับ
อ่า อ๋อ อืมอร่อยอ่ะ
ครับสดชื่น
อันนี้อะไรคะ
โอ้ยเมเมนูนี้ก็เป็นโอเอ๋วเหมือนกันครับแต่เราจะทำให้รสชาติแตกต่างกันนิดนึงตัวนี้จะออกหวานเปรี้ยวครับ
อืม อืมอืม อืม
จะมีส่วนผสมของเลมอนแล้วก็ลิ้นจี่ครับ
อ๋อนี่นะคะ
อ่า
นี่ อืม อันนี้ค่ะ
เป็น toast ปิ้งลาวาไข่เค็มครับเสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลาถั่วแมคคาเดเมียครับอันนี้เป็น homemade ผมทำเองที่บ้านครับ
กินไอศครีม
ใช่ครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
อืมมันอร่อยมาก
<laughs> ใช่ครับ
บอกก่อนอร่อยทุกอย่างนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่
ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงสี่ทุ่มนะครับเบอร์ต่อนะครับศูนย์เก้าแปดครับแปดห้าหก หกหกห้าหกนะครับ
ขอบคุณพี่กบนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะมาภูเก็ตครั้งนี้นะคะ ต่างจากที่ก้องเคยมามากๆเลยนะคะทริปนี้นะคะวุ้ยรู้สึกประทับใจกับเรื่องราว insight ของวิถีประมงพื้นบ้านชาวเรป่าตอง และศูนย์บริบาลช้างภูเก็ตที่พักพิงแหล่งสุดท้ายของช้าง ให้เขาได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด รวมไปถึงการอิ่มท้องแสงออกปากไปกับร้านตู้กับข้าวที่อร่อยแบบเสาร์หน้าตามก้องไปเจอนี่ ที่ไหนต้องติดตามชมกันนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะเจ็ดโมงตรงดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ